ครับสวัสดีครับนี่มาดูน้ำส้มควันไม้หยดครับผม น้ำส้มควันไม้ นี่ แกลลอนพลาสติกใช้แกลลอนนะครับใช้แกลลอนควบแน่น ด้วยอากาศ ควัน ท่อปล่องควัน ขึ้นมานะครับก็ มาต่อเข้ากับ แกลลอน นะครับ ต่อเข้ากับแกลลอน เพื่อควบแน่น ควันไฟนะครับควบแน่นควันไฟแล้วก็หยดลงมาเป็นน้ำส้มควันไม้นี่แหละครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้ ใน ลักษณะเตานะครับเตาผมทำ แบบ ก็ ใช้เอาวัสดุสิ่งเหลือใช้นะครับมา แปะกระเบื้องแตก แล้วก็นี่คือ เตา นะครับเตาแบบถังครึ่ง ซึ่ง ผมศึกษาจากใน YouTube ก็เขาบอกว่าเป็นภูมิปัญญาของอาจารย์กิติเลิศล้ำ หรือตายักษ์นะครับ แล้วก็ ไปถ่ายทอดให้กับศูนย์ภูมิรักษ์ อาจารย์ปัญญา ปุริเวคินนะครับ ก็ นี่คือ ผมก็เอามา ลองมาทำดูนะครับ อันนี้เตาผมยังไม่ได้ปิดนะครับแค่หลีไว้เฉยๆแต่ ช่องข้างล่างที่หลีเตา ผม <laughs> ค่อนข้างที่จะทำแบบทุลักทุเลหน่อยไม่ได้ นั่น เดี๋ยว ไว้แก้ไขปรับปรุงอันนี้ ทำแบบนั้น ลวกๆไปก่อนนะครับ จะได้คือจะลองดูว่า จะได้ผลประการใดนะครับ อันนี้เป็นเตาแรกที่ผมทำนะครับเตาแรกที่แล้วก็เตาแรกที่เผาด้วย นะครับ ต่อใช้ท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็กเป็นปล่องฟัน ท่อเหล็ก3 นิ้วนะครับ ขึ้นมา แล้วก็มา ควบแน่นกับแกลลอนนะครับ ควบแน่นกับแกลลอนแล้วก็ ใช้ผ้า ชุบน้ำเปียกๆมาแปะไว้หน่อยนึงนะครับ เพื่อให้น้ำส้มควันไม้หยดลงมานะครับ ก็ กำลังหยดอยู่พอสมควร รู้สึกว่าไม่เยอะนะครับไม่เยอะได้น้อยเพราะไม้เป็น ไม้ที่เผา ที่มาเผาถ่านเนี่ยมันเป็นไม้แห้งนะครับไม้แห้ง ไม้สะเดาไม้เทียมนะครับ เป็นไม้แห้ง ก็เลย น้ำส้ม ก็ ค่อนข้างที่จะหยดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเริ่มหลีเตาแล้ว <coughs> นั่นแหละครับ เดี๋ยว จะดูอีกทีนึงนะครับว่า ตอนนี้ ควันนะครับควันก็เริ่ม ขาวๆ ควันเริ่มขาวๆนี่ ควันจะเริ่มใสๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าผม เผาไม้ไม่เยอะด้วย ก็ อันนี้เป็นเตาแรกนะครับเตาแรกที่ทดลองเผา นะครับ น้ำส้มผลไม้ก็หยดน้อยลงนะครับ สงสัยว่า ในเตา ทำท่าที่จะ หมดแล้วมั้ง <laughs> ครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ